สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับช่องเกษตรวัยรุ่นนะครับ ผมจะพามาชมทับทิมนะครับ สายพันธุ์แดงมารวยนะครับ สำหรับต้นนี้นะครับ ผมนำมาปลูกได้ 1 ปีแล้วนะครับ หลังจากที่ผมให้ปุ๋ยนะครับ ทางใบนะครับ ฉีดพ่นนะครับ สูตรเร่งดอกเร่งผลนะครับ ก็ติดลูกออกมาสวยนะครับ ก็ ดกพอสมควรนะครับ ลูกสีสวยนะครับสำหรับ ทับทิมแดงมารวยนะครับนี่ครับ ได้ประมาณ 1 ปีแล้วนะครับ นี่ครับ สายพันธุ์นี้นะครับ นี่ครับผมจะใช้ปุ๋ยเป็นสูตรนี้นะครับ ใช้2ตัวนะครับ ของ ชาลีเฟสนะครับ กิโลละ 120 บาทนะครับ ใช้ได้นานนะครับ อันนี้เป็นสูตร 10 20 30 นะครับ อันนี้ก็ 0 52 34 นะครับ ตัวนี้จะ เร่งดอกนะครับ เร่งดอกเร่งผลนะครับ ขยายดอก อันนี้ก็ คล้ายๆกันนะครับ เร่งดอกเร่งผลนะครับ เพิ่มรสชาติความหวานให้กับผลไม้นะครับ ใช้ฉีดพ่นทางใบนะครับ 1 ช้อนนะครับ 1 ถึง 2 ช้อนแกงนะครับ ต่อน้ำ 16 ลิตรนะครับ ใช้ฉีดพ่นทางใบนะครับ 7 ถึง 10 วันนะครับ ก็ ออกดอกออกผลดีนะครับ นี่นะครับ แต่ละต้นนะครับ ตัวนี้ก็ดอกกำลังมานะครับ หลังจากฉีดพ่นไปนะครับ ได้ สักระยะนะครับ แต่ละต้นนะครับ ปลูกได้ 1 ปีนะครับ ก็ ดอกเริ่มมานะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ พามาชมทับทิมแดงมารวยนะครับ ตัวนี้ก็ ติดลูกนะครับ สำหรับต้นนี้ก็ นะครับ ก็ ติดตั้งแต่โคนต้นขึ้นมาเลยนะครับ ลูกสวยนะครับ สีสวยนะครับ สำหรับทับทิมแดงมารวยนะครับ แต่ละต้นนะครับ ก็ ถือว่าโอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและติดตามนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ